พี่วันพี่วัน
ครับ
พี่วันรีบอัพห้องน้ำมาหน่อยนะมาว่าหนูต้องแบบใช้น้ำจากสระล้างตูดก่อน
สูตรข่าวใคร
เสียไม่ได้
เสียไม่ได้มาแล้วครับ
ชี้ให้เขาเข้ามาข้างในเลย Hi.
ฮัลโหลครับเรียกมามีอะไรเหรอครับ
My boss don't want to talk with you.
Yes sir. Please to talk with me about something to story.
Thank you. โอเคบ๊ายบาย
I want to know now.
ไม่เด้อไม่เด้อเป็นล่ามดิเป็นล่าม
สุละ
คือเมื่อเช้าอะครับ มีคนที่ใส่สูทของเสียไม่ได้ครับ มาหน้าบ้านแล้วก็วิ่งเข้ามาในบ้านนะครับ แล้วก็บอกว่าผมคือแคนดี้
อันนั้นผมเองครับ ผมแค่พูดเล่นปั่นๆเฉยๆครับ ผมแกล้งเล่นเฉย
พอดีพอหลังจากคุณไปอะค่ะ มันมีทวิตแบบเห็นทวิตที่มันเลื้อนๆนะคะ ที่มันตั้งว่า
ๆเห็นครับ แต่ผมก็โดนอ่ะเขาเอารูปพวกผมไปลงอ่ะ พวกผมยังเข้าประเทศไม่ถึง5 คนเลยนะยังไม่มีคนมาลงเลยครับ เสียไม่ได้
แต่คงไม่ใช่พวกคุณหรอกนะคะที่ทำ HR No 1ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
เพราะว่าเหมือนทวิตนั้นตอนแรกเหมือน
ยังไม่มีอาวุธกันเลยอ่ะแก๊งเขาคงไม่หา
เหมือนเขาตั้งใจจะแบบว่าบอกตัวเองว่าเป็นแคนดี้อะครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะโยงกับคุณหรือเปล่า เพราะคุณเข้ามาบ้านคุณก็บอกว่าผมคือแคนดี้อะไรประมาณเนี้ยครับ
แต่ผมพูดแค่วางระเบิดอะแล้วพวกผมก็ไปฟาร์มกันอะ
คุณมากับใครอีกคนนะคะ
มากับเพื่อนครับ แต่เขาไม่ได้อยู่เสียไม่ได้
Who is that? I want to meet him.
คนนั้นคือใคร ฉันอยากจะเจอเขา
ตอนนี้เขาไม่อยู่ครับ
แต่ว่าเขาเป็นคนพูดใช่ไหมคะไอประโยคที่บอกว่าผมคือแคนดี้อะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอะ
เพราะว่าคุณมาสองคนอะแต่เราจำไม่ได้ว่าใครพูด แต่มีคนพูดครับ
น่าจะใช่ครับ
I thought something is wrong.
แปลไม่ออก
ฮัลโหลครับ พูดภาษาไทยได้ไหมครับ ฟังไม่ออกอ่ะ
ไม่ได้ครับ บอสผมอินเตอร์ เดี๋ยวผมแปลเอง
Try. I want to everyone to my gang to speak English and try to speak English all the time. If you want to talk to me, try to speak English more, okay?
โอเค
ฉันอยากจะให้คนในแก๊งของฉัน speak English ตลอดเวลาเวลาที่คุยกับฉัน
ขอถามอีกคำถามได้ไหมคะ คือเพื่อนเพื่อนคุณชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อรอนครับ
รอนที่เคยอยู่แก๊งเราหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ
แคนดี้รู้จักคนชื่อรอนหรือเปล่า
แคนดี้อยู่ปะน้อง
เขาแค่สงสัยว่าทำไมเขาถึงอ้างชื่อรอนเขาทำไมถึงอ้างชื่อแคนดี้เขารู้จักกับแคนดี้หรออันที่เขามาบ้านนะคะ
What happened?
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อ่ะเขาบอกว่ากับกูเลยอ่ะ
บอสครับ
ว่าไงครับ
มีเด็กใหม่มา วันนี้หนึ่งคน
มาแล้ว
มา
อย่าเรียกเฮลมาด้วย
บอสครับ นี่ครับไม่ใช่น้องเฮล ไม่เด็กใหม่คนนี้นำตัวให้บอสรู้จักบอสคนนี้มีคนเดียวขาว
ความผิดมาให้กู
ไปยืนข้างเฮลเลยหัวฟ้าเนี่ยแนะนำตัวครับเลิฟลี่
สวัสดีครับ ผมชื่อเลิฟลี่ครับบอกนามสกุลมาเลยพี่
ไม่ต้องก็ได้
สวัสดีครับเลิฟลี่สวัสดีครับ
ดีครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
IC หรือ OC ครับ
คู่ครับ
IC 19ครับ แล้วก็ OC 20
โอเคทำไมถึงอายุ 19อ่ะ
อยากเล่นแบบวัยรุ่นครับ
ครับ ถ้าเกิดว่าทะเลาะกับคนในแก๊งต้องทำไงครับ
ต้องคุยกันครับ แล้วก็ปรับอารมณ์ปรับความเข้าใจกัน
เราจะปรับความเข้าใจกันตอนไหนครับ
ก็คุยเลยครับ
ครับผม แล้วทำไมเราถึงอยากอยู่ฮาเลมเหรอใครมาจากไหนหรือว่าอะไร
มาจากรัดฟอร์ครับ
อือฮึ
เขารัดฟอร์เขาไม่ค่อยมี story เล่นนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยทำอะไรกันด้วย ผมก็เลยแบบอยากออกมาหาที่จริงมีพี่มาอีกคนหนึ่งครับแต่เขายังไม่มา
อ่าฮะ แล้วเราคิดว่าเราจะอยู่ที่ฮาเลมอีกนานปะถ้าเข้ามาฉาบฉวยบอสยังไม่รับนะ
มานานครับ ไม่ได้มาอยู่แล้วก็ไปครับ
นานแค่ไหนครับ
เท่าที่
จริงจังแค่ไหนครับ
ไหว
แค่ไหนเรียกจริงจังอันนี้บอสต้องถามเรานะ เพราะว่าบอสไม่อยากแบบว่าเจอคนแบบมาแล้วแบบนึงแล้วก็ไปอะไรเงี้ย
จริงจังพอตัวครับ
ครับผม เรารู้แล้วใช่ป่ะกฎระเบียบของแก๊ง
รู้อยู่นิดหนึ่งครับ เพราะพี่เขาจะพี่วินยังบอกไม่หมด
อือฮึ ความรับผิดชอบต้องมาครับ อันดับแรก ถ้ามือซ้ายมือขวาเลขาบอกให้สั่งรวมก็ต้องรวมครับ ถึงบอสยังไม่มาก็ต้องรวมกันไว้ เราก็น่าจะทำได้อยู่แล้วมั้ง อยู่กับเพื่อนอ่ะเขาก็รวมกันไว้เยอะอะแล้วน่าจะต้องทำความคุ้นเคยแล้วก็ทำความเข้าใจกับคนในแก๊งมากขึ้นครับ ลองจุ๊บมั่วดูรอบนึงสิ
โอ้
อะไรนะครับ
ไอสัตว์คอนเทนต์ไอเฮียกูไม่ได้อยากฟัง
อ้าว
อ่ะบอสบอสอยากฟังบอสอยากฟัง
ผมพูดจมหัวไม่เป็นอะ
ขอเสนอได้ไหมครับบอส
ว่า
ถ้าบอสผมสั่งอะไรคุณก็ต้องทำตามคุณเข้าใจไหม
คุณต้องทำได้
กูไม่เสนอแล้ว
ว่า
ไม่เอา มีอะไร
พูดอย่างอื่นแทนได้ไหมครับ
มาชิมาพูด
หนูคะ
หนู
อ๋อ อ๋อได้ ลองพูดคำว่า หนูคะ ให้บอสฟังหน่อย
โนคะ
โอเคครับ เชิญครับคุณเข้าสู่สมาชิกฮาเลมเรียบร้อยแล้วยินดีต้อนรับครับผม
อ้ำอ้ำ
กูเพิ่งเคยได้ยิน
ตายไปเลยสิคะ
ไอชิเดี๋ยวมึงเจอกูหลังบ้านไอสัตว์
โอ้ยอย่าโดนด่าหนูคะ
โอเคครับ
ครับ
แล้วก็เลิฟลี่คำหนึ่งบอสขออีกคำหนึ่ง
พี่อะไรครับที่รัก
เต้าตัวเล็กของพี่
อ้ำ
ขอโทษ
อืม
อ่ะว่าไป
เจ้าตัวเล็กของพี่
ไม่ไม่ไม่เราต้องแบบใส่ inner ของความน่ารักเข้าไปด้วยแบบเหมือนเราเอ็นดูน้องคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
ผมเป็นเจ้าหนูของพี่ได้ไหมคะอย่างนี้ได้ไหมครับ
อ๋อเจ้าหนูของพี่พูดเลย
เจ้าหนูของพี่
อือฮึ
แต่งงานกันไหมคะเอากี่ล้านดีคะพี่
เหี้ยตกใจเลย
อ๋อ350,000
ออกตัวจีล้อพีเลยนะ
พีล้อพีอะไรวะ
อ่า
โอเคครับ ก็เรื่องใส่สูตรที่จะเข้ามาเป็นตัวหลักบอสต้องดูผลงานครับ แล้วความรับผิดชอบเรา ถ้าอยากจะมาอยู่ตรงนี้ บอกเขาไปซิมอนลี่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อยู่เนี่ยครับ
อืม
อยู่เนี่ยความกดดันมันสูงเรื่องความรับผิดชอบพูดอะไรก็ต้องทำให้ได้ว่าพูดอะไรก็รับผิดชอบให้ได้
รับผิดชอบคำพูดของตัวเองให้ได้ครับ รับผิดชอบการกระทำของตัวเองให้ได้สำคัญนะครับ อันนี้บอกเลย
ได้ครับ
ครับผมยินดีต้อนรับครับ ถ้าเกิดว่าคิดจะอยู่นาน แต่ถ้าอยู่ไม่นานบอสก็ต้องใช่
อยู่ไม่นานผมจะแทงคุณเอง
ขอบคุณครับ กดแก๊งออกจากแก๊งตายครับ
ได้เลยครับ
แม่ให้มีแฟนหรือยังครับ19
โอ้อยู่ข้างหลังดีกว่าผมไม่ชอบเลย
สัมภาษณ์ไงสัมภาษณ์มึงก็ต้องเข้าใจป้าน้อง
ให้มีแล้วครับ แต่ยังไม่มี
อ๋อโอเคครับ ดีแล้ว ถ้ายังไม่มีก็ดีแล้ว
ครับ
ไหนอ่ะตกตรงไหน
บอส
ไม่ครับ
หน้าร้านเลย
ลองโดดลงไป
หน้าร้านเลยหน้าร้าน
โดดได้เหรอ
ได้
ที่บ้านก็บรรยากาศดีครับ แต่ติดที่ไม่มีห้องน้ำแล้วก็สระน้ำกระโดดลงไปเจ็บหัวมาก
อันนี้น่าจะเป็นน้ำทิพย์ครับ
สปอนเซอร์ต้องเข้า
น้ำอะไรนะน้ำอะไรนะ
น้ำอะไรนะครับ
น้ำอะไรนะครับ
น้ำทิพย์ครับ
ไม่พูด
พี่วันพี่วัน
ครับ
พี่วันรีบอัพห้องน้ำมาหน่อยนะมาว่าหนูต้องแบบใช้น้ำจากสระล้างตูดก่อน
รบกวนเป็นอย่างนี้ก่อนได้ไหมครับ ช่วงนี้เราแบบว่าใช้ห้องน้ำปั๊มไปก่อนดีไหม
ได้ครับพอดีหนูแบบกลัวบอสเห็นนะครับเนี่ยบอสไม่อยู่พอดีเลยหนูก็แบบใช้แบบมือแอกแองแบบตักตักเอามาจงจงอ่ะ
โอ้โห ถ้าเราปวดจริงๆเราขับรถไปปั๊มดีกว่าครับ
ตั้งแต่เขาประมูลแก๊งไม่มีใครตัดซื้อแพมเพิร์สให้หนูไง
มาฟินร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เชิบเชิบ
มอลลี่ไปไหนมา
OC พี่
โอเครู้เรื่อง คิดว่าใช่
ต้องใช่แน่ๆ พอเดินเข้าไปแค่ เย็ดแม่ไม่ใช่
พี่ลบพี่ลบ
มันต้องให้คนใต้พูดพี่อลิสจัดการ
คิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆเอาพอเดินเข้าไปแค่เอาเจ็ดแม่ไม่ใช่
พูดได้เลยพูดได้
พูดได้เลยพูดได้เลย
ได้น้องบ่าวถ้าน้องบ่าวต้องการพี่ก็ทำไม่ได้เพราะนั้นแหละแค่พี่จะแรปเร็วๆหน่อย
อ่ะเอาใหม่ค่ะ
อะไรนะ
คิดว่าใช่
จดไหม
คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่
คิดเอาไว้ว่าใช่ว่าต้องใช่แน่ๆเอาพอเดินเข้าไปแค่เจ็ดแม่ไม่ใช่
ก็มันกลางอยู่ดีอ่ะ
มันก็กลางอยู่ดีอ่ะมันต้องใต้ไปเลย
เอาหรอแป๊บนึงนะ
แหลกใต้ไปเลย
กูไปทำสติก่อนเดี๋ยวกูมา
เอ้ยน้
หัวหักไปนั่นอ่ะ
ำหัว
ตายแล้วมั้ง
ไปดูโดดลงไปดูสิ
ได้ครับ
ขึ้นมาแล้ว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 เรียบร้อย
โคนรั่วเลยแต่ละคนคุณชัยอาจจะ
ครับผม
รั่วบ้างนะคะ เพราะว่าที่นี่ฟรีสไตล์ค่ะที่บ้าน
ครับผม
ก็ปกติค่ะ